สวัสดีค่ะ OkPk สิบเจ็ด Channel ค่ะ วิดีโอนี้มาดูการทำกระเป๋านะคะ ก็จะถักกระเป๋าที่ใช้ซิปนะคะรูดนะคะ เป็นใบเล็กๆนะคะ ซึ่งความยาวของซิปนะคะ ก็จะมีความยาวประมาณ อันนี้ขอนับเป็นเซนนะคะ ซึ่งนับตั้งแต่หัวนี่เลยนะ ตั้งแต่ หัวซิปนะคะ จนถึงเจ้าตัวเหล็กนี่นะคะ ก็ ประมาณ สิบเจ็ด เซนนะคะ กะไว้นะคะ ก็จะถักนะคะในช่วงตรง กลางของเขานะคะ ซึ่งจะแบ่งได้เป็น เจ็ดเซนนะคะ เดี๋ยวเราจะถักนะคะในช่วง ความยาว เจ็ด เซนนะคะ โอเค ก็เตรียมนะคะเข็มนะคะในสีแล้วก็ได้สีเดียวกันนะคะกับซิปนะคะ ซึ่งบางทีอาจจะ ถ้าอยากได้สีสันก็อาจจะใช้ต่างกันไปก็ได้นะคะ โอเค แล้วเราก็เตรียมนะคะ อันนี้ก็จะมีเข็มเบอร์ห้าทับศูนย์นะคะ แล้วก็เส้นไหมพรมค่ะสีพายสองสีนะคะ ตอนนี้จะใช้สองสีสลับกัน เริ่มด้วยจากการทำโซ่นะคะ ให้ยาวเจ็ดเซนค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะถักนะคะในแถวต่อไปนะคะ เราจะมาร์กนะคะในช่วง ตัวห่วงสุดท้ายไว้ก่อนนะคะ และขึ้นนะคะสามโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง และสาม หลังจากนั้นก็ทำ double crochet ลงในที่เข็ม ช่วงโซ่ที่เรามีเข็มอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือหลักสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะขึ้นสามโซ่นั่นเอง โอเค หลังจากนั้นนะคะก็ทำนะคะ double crochet ลงในหลักถัดไปนะคะ และก็ทำ double crochet นะคะ ลงในทุกๆหลักของแถวนี้เลยนะคะ จนหมดโซ่เลยนะคะ เมื่อถึงหลักสุดท้ายนะคะ ก็เปลี่ยนสีเส้นไหมนะคะ แล้วก็ขึ้นสามโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นพลิกงานกลับค่ะ แล้วก็ทำ double crochet ลงไปนะคะ ในจำนวน หลัก นะคะ ให้เท่ากันทุกหลักเลยนะคะ หลังจากนะคะที่ถักครบแถวแล้วนะคะ ก็จะใช้สีเดิมนะคะ ขึ้นสามโซ่ค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้แทงนะคะ double crochet ลงไปที่เจ้าตัวหลักของโซ่นี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็คือเส้นหลังนะคะ เลือกเส้นหลังของเขาเส้นเดียวนะคะ ในจำนวน หนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็ทำ double crochet หนึ่งหลักนะคะ และก็หลักถัดไปนะคะ ก็ให้เลือกเส้นด้านหลังนะคะ หนึ่ง หนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็ทำ double crochet หนึ่งหลักนะคะ ก็จะทำเช่นนี้นะคะ ไปตลอดจนครบแถวเลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เปลี่ยนสีนะคะ เมื่อถึงหลักสุดท้ายนะคะ แล้วก็ขึ้นสามโซ่ค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับนะคะ อ่า โอเค หลังจากนั้นก็ทำ double crochet ลงไปนะคะ นะ ในหลักของที่เป็นโซ่ด้วยนะคะ นี่นะคะ แทงลงไปให้ได้สองเส้นนะคะ ทำเหมือนในชั้นสีม่วงเลยนะคะ เมื่อทำครบแถวแล้วนะคะ ก็ยังคงใช้สีเดิมอยู่นะคะ แล้วก็ขึ้นสามโซ่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำให้เป็นชั้นแบบสีชมพูนะคะ ตรงกลางนะคะ ก็ให้ทำเหมือนเดิมนะคะ โดยไปที่เส้นหลังของหลักของโซ่ด้วยนะคะ นี่นะคะ เลือกเส้นหลังแล้วก็ทำ double crochet ไปจนครบหลักเลยนะคะ นะ ทำทั้งแถวเลยนะคะ เลือกเส้นหลังนะคะ ในตัว ของ นี่นะ โซ่นะคะ โซ่ของฐานนะคะ โอเค ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่ครบแถวแล้วนะคะ สีม่วงนะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ ก็ขึ้นสามโซ่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับนะคะ เริ่มต้นจากการแทงนะคะ ลงไปนะคะ ใต้โซ่นะคะ สองเส้นนะคะ ในของหลักแรกนะคะ แล้วก็ทำ double crochet นะคะ เจ้าตัวฐานแรกของสีนะคะ ก็จะ ทำแบบนี้นะคะ ตลอดนะคะ อ่า แล้วก็ค่อยทำชั้นกลางนะคะ โดยการแทงเส้นหลังเส้นเดียวนะคะ ในชั้นถัดไปนะคะ แล้วก็ทำสลับกันไปแบบนี้นะคะ จนได้ความยาวนะคะ ประมาณ สิบเซนนะคะ และเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็ได้มานะคะเกินนะคะสิบเซนแล้วแต่ว่าเวลาพับครึ่งนะคะอันนี้อ่าก็ผิดส่วนไปหน่อยนะคะแต่ว่าเวลาที่เราพับครึ่งแล้วเขาจะลงล็อกกันพอดีเลยแล้วก็ลองเอา ซิปนะคะมาวัดดูก็ปรากฏว่าก็โอเคอยู่นะนี่นะคะอ่าแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะปิดนะคะเจ้าตัว สุดท้ายแถวสุดท้ายกันค่ะก็ใช้ ขึ้นนะคะหนึ่งโซ่นะคะในการปิดนะคะแล้วก็ตัดเส้นไหมออกนะคะแล้วก็ทีนี้เราจะมา ติดซิปกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดคลิก subscribe กดติดตามช่อง OkPK เจ็ดสิบเจ็ด Channel กันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ